อ่าสวัสดีนะคะนี่เห็นตะกร้าไหมคะ เห็นตะกร้าไหมอ่าดูนะคะ ว่าวันนี้จะพาไปทำอะไรนะคะ อ่ามีตะกร้าแหละป้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกัน นี่เห็นอะไรไหมคะ นี่น้องไก่นะคะ วันนี้จะพามาเก็บไข่นะคะ ไข่ไก่อ่าเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดราวก่อน เปิดราวก่อน เปิดราวนะ ฮึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยไปไปไป ไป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  ไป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  ไปไป ไข่นะคะไข่ไข่ไก่อะ โอ้นี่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  วางอยู่ตรงนี้หนึ่งฟองนะคะ ถ้าเราไม่รีบเก็บเดี๋ยวน้องก็จะเหยียบนะคะ อ่าดูนะคะ อ๋อตรงนี้อีกสองนะ อีกสองฟองอ่าตอนนี้น้องเพิ่งเริ่มไข่นะคะ น้องเพิ่งเริ่มไข่ อึบ สอง อ่าวันนี้ได้สามแล้วนะคะ ช่วงเวลาตอนเช้า ดูน้องนะคะนี่ น้อง มีทั้งหมดเออจิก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  มีทั้งหมดสิบสามตัวนะคะสิบสามตัวตอนนี้เริ่มไข่แล้ว